ดวงคนจะรวยแม่ค้าเห็นกระบะถูกเฉี่ยวหาซื้อทะเบียนรถแทบช็อกถูกหวย สิบสอง ล้าน วันที่ หนึ่ง มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีแม่ค้าขายอาหารหน้าโรงพยาบาลโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทราบชื่อคือนางวรรณาตะคำอายุ ห้าสิบหก ปีชาวตำบลหนองหล่มอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางซึ่งเป็นแม่ค้าขายอาหารอยู่หน้าโรงพยาบาลลำปางโดยถูกลอตเตอรี่หมายเลข สามหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหก งวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายนจำนวนสองใบได้รับเงินรางวัล สิบสอง ล้านบาทนางวรรณากล่าวว่าสำหรับเลขที่ซื้อเป็นเลขทะเบียนรถกระบะทะเบียนบใบไม้พอพานสามหนึ่งเก้าหกลำปางโดยเมื่อเดือนที่แล้วรถที่จอดอยู่ริมถนนถูกเฉี่ยวชนท้ายเสียหายเล็กน้อยซึ่งก็มีแม่ค้าหวยแผงหน้าห้างเสรีมาร์เก็ตหน้าโรงพยาบาลลำปางมาบอกว่าที่แผงมีเลขท้ายรถกระบะที่ถูกเฉี่ยวชนให้ซื้อไว้เผื่อจะโชคดีตนจึงได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้สองใบกระทั่งมาถูกรางวัลจริงๆตนดีใจมากซึ่งถึงแม้จะถูกรางวัลก็ยังจะยึดอาชีพเดิมอยู่โดยเงินที่ได้ก็จะเอาไปใช้หนี้ซึ่งเป็นหนี้มากอยู่รวมถึงจะแบ่งให้ลูกสองคนและเก็บไว้ใช้ในการดำรงชีวิตและเป็นทุนในการค้าขายต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ